อืมทำไมอะ เป็นไร
เหนือสะพานนั้นแม่ลูกเล่น
อืม อืม จะแดกแทนปลาซะแล้ว
ระวังตกนะน้องแม่
คนเยอะนะฮะ
อืม
คนก็เยอะปลาก็เยอะ
อะไรตอน
โอ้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 บรรยากาศผับบาร์เป็นไงบ้างนะจะเอาคณะทัวร์ลง ที่เทศกาลแล้วที่ไม่ได้ยืนตรงและโยกให้ยับมันว้าวเว โอ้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 บรรยากาศผับบาร์เป็นไงบ้างนะจะเอาคณะทัวร์ลง ที่เทศกาลแล้วที่ไม่ได้ยืนตรงและโยกให้ยับมันว้าวเว